เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ไม่เคยดับสลายไปกับบ้านแม่ฉัน เครียดเพราะความยากจนเหมือนคนบ้าไร้กำลัง ภาพวันนั้น ยังชัดเจน คิดถึงที่ไรน้ำตาก็ไหล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมและทีมงานรายการดินเปลี่ยนชีวิตจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักไปดูวิถีชีวิตของคนคนหนึ่งครับ ที่ในช่วงชีวิตที่ผ่านมานั้นเขาได้ทำหน้าที่เป็นครูผู้ให้ทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือมาโดยตลอด แต่ด้วยความจำเป็นนะครับจึงทำให้เขาต้องหารายได้เสริมนั่นก็คือการเป็นพนักงานบริษัทขายประกันนั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงของเขาและครอบครัวนั้น นั่นก็คือการอยู่บนเส้นทางอยู่บนวิถีชีวิตของอาชีพเกษตรกร เขาจึงตัดสินใจลงทุนทำสวนยางพาราแห่งนี้และเป็นการทำสวนบนแนวทางเกษตรดินดีนั่นเอง รายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใดคุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ ความสำเร็จในชีวิตคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนาและสิ่งที่เป็นพื้นฐานของความสำเร็จนั้นมีมากมายหลายปัจจัยบางคนมีความขยันแต่ก็ขยันมาทั้งชีวิตแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จบางคนมากการศึกษาหนาความรู้แต่ชีวิตยังยืนอยู่กับที่ไม่เห็นแสงแห่งความสำเร็จสักที หาคำตอบเหล่านี้ได้ในรายการดินเปลี่ยนชีวิตตอนครูเชื่อในดิน ความใฝ่ฝันในวัยเด็กของแต่ละคนแตกต่างกันไปตามสังคมรอบข้าง บางคนเลือกจะใช้วิถีชีวิตตามรอยครอบครัวที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน โดยเฉพาะการทำเกษตร เวลาเดียวกันคนอีกกลุ่มเลือกจะเป็นในสิ่งที่คนในครอบครัวใฝ่ฝันมากกว่าการปลูกข้าวทำนา แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถเป็นได้ทั้งสองอย่าง
เป็นลูกชาวนาคุณพ่อคุณแม่มีอาชีพทำนาครับญาติพี่น้องส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็ยังทำนาอยู่นะครับตัวเองก็ได้มีโอกาสได้ คุณพ่อคุณแม่ส่งไปเรียนหนังสือก็เลย มีโอกาสได้เรียนหนังสือก็เลยไม่ได้ทำนาครับ ก็ตอนนี้ก็ ทำหน้าที่รับราชการครูอยู่นะครับ
จำรัสแสนศรีคือลูกชาวนาคนหนึ่งในอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ถูกครอบครัวเลี้ยงมาด้วยวิถีชีวิตลูกชาวไร่ชาวนาภาคอีสาน ผ่านความยากจนข้นแค้นบนผืนดินอันแห้งแล้งปีแล้วปีเล่า
โชคดีนะครับก็มีโอกาสได้มาบรรจุอยู่ที่ บ้านเกิดของตัวเองเลยนะครับที่อำเภอพนมไพรครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ชีวิตของข้าราชการครู เริ่มบรรจุก็เงินเดือนก็น้อยนะครับเงินเดือนน้อยทำงานมาก ก็ชีวิตก็เหมือนกับที่ข้าราชการครูทั่วไปครับก็คืออยู่แบบ กระเม็ดกระแมอยู่แบบ ตามสภาพ ที่อยู่ได้นะครับปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เราอยู่ให้มันได้นะครับก็ ลำบากอยู่นะครับเป็นชีวิตที่ลำบาก ชีวิตลำบากก็คือ โดยเฉพาะรายได้น้อยแต่สภาวะการใช้จ่ายของครอบครัวก็ยังมีเป็นปกติก็ต้องอยู่ในสังคมก็สรุปก็คือ รายรับ มันน้อยกว่ารายจ่าย นะครับก็ พยายามดิ้นรนหารายได้เพิ่มเติมครับ วิธีหารายได้ก็มีหลายอย่างนะครับ วิธีแรกก็ประหยัดค่าใช้จ่ายซึ่งมันก็ ประหยัดได้บ้างประหยัดไม่ได้บ้างนะครับ วิธีนึงก็คือในเวลาที่เหลือ จากทางราชการหรือพอมีเวลาว่างก็ ทำงานอย่างอื่นเพิ่มครับหารายได้อย่างอื่นทำทุกอย่างนะครับที่ มันไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมแล้วก็ พอแลกเงินมาได้ก็ทำทุกอย่างครับทำขนมขาย ทำ สวนทำไร่ทำอะไรไปอย่างนี้นะครับ
ผืนดินของพ่อผืนนี้มีพระคุณกับจำรัส เพราะในอดีตมันเคยเป็นผืนดินปลูกข้าว มันสำปะหลัง และอ้อย เพื่อหารายได้เลี้ยงลูกชายจนเติบใหญ่ กระทั่งส่งจำรัสได้เล่าเรียนจนจบปริญญาตรีในสาขาวิชาชีพครู
ผมเป็น นักศึกษาอยู่คุณพ่อก็หาเงินส่งผมโดยการทำไร่มันสำปะหลัง นะครับตอนนั้นก็ ถ้ามีเวลาว่างก็ มาช่วยคุณพ่อทำไร่มันอยู่นะครับ แต่ตอนหลังๆมานี่ ปรากฏว่าทำไร่มันเนี่ยคุณพ่อก็ อายุมากคุณพ่อก็ ขายทิ้ง นะครับ พอมา หยุดงานขายประกันชีวิตก็เลย คิดหาวิธีการว่าเอ๊ะเราทำยังไงถึงจะมีรายได้เพิ่ม แล้ววิธีที่มีรายได้เพิ่ม เราจะไปทำอาชีพอะไรที่ทำให้ ลงทุนไปรอบเดียวหรือครั้งเดียวแล้วก็ได้ผลประโยชน์ นานๆ หรือเก็บ เกี่ยวผลประโยชน์ได้นานๆเพราะว่าตัวเองอายุจะ มากขึ้นมากขึ้นแล้ว มันจะไม่สามารถลงทุนหรือทำงานต่อได้ไหวนะครับ ก็เลยมา ตอนนั้น ยางพาราก็ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มา ท่องเที่ยวแถวๆบริเวณนี้แหละครับก็เลยเห็นว่าบรรยากาศดี นะครับก็ มาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะท่านก็เห็นว่าเป็นคนที่มีวิธีคิด มีวิถีชีวิตที่ คล้ายๆกัน ท่านก็เลยแนะนำว่า ควรจะมาทำสวนยางพาราแล้วก็มาทำอยู่ที่นี่ครับ
เวลาผ่านไปดูเหมือนว่าสภาพผืนดินค่อยๆเสื่อมโทรมลง พืชพันธุ์ที่ปลูกขึ้นมาไม่ให้ผลผลิตตามที่คาดหวังไว้ อาจเป็นเพราะการใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารเคมีใส่พืชพันธุ์มาอย่างยาวนาน ความหวังของจำรัดไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับการบรรจุเป็นข้าราชการครู แต่มันกลับสวนทางกัน เพราะทันทีที่เริ่มนำต้นยางพารามาปลูกไม่ถึง 5 ปี ค่าใช้จ่ายต่างๆก็เริ่มเพิ่มพูนขึ้น จนเขากลายเป็นหนี้สินมาอย่างต่อเนื่อง
หนัก ที่สุดเหมือนกันครับ หนักถึงขนาดที่ว่าโอ้เราคงสู้ไม่ไหว คงจะต้อง ปล่อยทิ้ง เราคงอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ นะครับหาหนทาง หาทุนมาที่จะ ดูแลต่อก็หาลำบากครับตอนนั้นก็ ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของผมในการทำสวนยางก็ได้นะครับ ตอนนั้น อยากจะขายทิ้งเลยนะครับ ไม่อยากจะเอาแล้วสู้คล้ายๆกับว่าจะสู้ไม่ไหว แต่พอดีก็ไปได้ ข้อคิดจากคุณพ่อนะครับ คุณพ่อบอกว่า ญาติพี่น้องของเราก็ทำนาเขาก็ลำบาก เขาก็มีลูกมีภาระมีอะไรต้องทำเหมือนกัน ทำไมเขาอยู่ได้ เขาทำนาเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เขาปลูกพืชปลูกอะไรทำไมเขาอยู่ได้ แล้วทำไมเราถึงจะอยู่ไม่ได้ ก็ ได้ไปเป็นข้อคิดนะครับก็ มาฮึดสู้อีกรอบหนึ่ง ก็เลยรอดมาได้ครับ ผมทำทุกอย่างนะครับผมใส่ อะไรที่เขาว่าดีดิผมเสาะแสวงหามา ทุกอย่าง นะครับ ทั้งปุ๋ยเคมีทั้งปุ๋ยชีวภาพทั้ง ทุกรูปแบบ นะครับ ก็หลังจากที่ใส่ไปแล้วก็ ทำตามคำแนะนำของคนที่ เขามีประสบการณ์ที่อยู่ใกล้ๆกันเขาก็แนะนำ หรือ หาความรู้บ้าง หาองค์ความรู้บ้างว่า ของเรามันควรจะใส่อะไรบ้าง ครับ ก็ใส่มาหลากหลายรูปแบบทำมาหลากหลายรูปแบบครับ สภาพดินเดิมนะครับอยู่ที่นี่นี่ตอนนั้น สภาพทั่วไปจะไม่มีใครไปปลูกยางปลูกอะไรต่างๆนะส่วนมากเขาจะทำเป็นไร่อ้อย นะครับดินก็ดินทรายล้วนๆเลยครับ ดินทรายแล้วก็ถึงเวลาหน้าแล้งเนี่ย แล้งจัดดินทรายเป็นสีขาวนะครับไม่มีพวกอินทรีย์วัตถุไม่มีอะไรเลย
เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ไม่เคยดับสลายไปกับบ้านแม่ฉัน เครียดเพราะความยากจนเหมือนคนบ้าไร้กำลัง ภาพวันนั้น ยังชัดเจน คิดถึงที่ไรน้ำตาก็ไหล เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ก่อเกิดเป็นแสงไฟส่องนำทางทุกคน ไฟล้างความทุกข์ทนให้หมดสิ้นจากแผ่นดิน ขอบคุณ ความยากจน ที่ทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมา จากเศษฟางเศษหญ้า กลายเป็นคบเพลิงเกษตรกร ไทย
สนับสนุนโดยทอชตราคบเพลิง เราเชื่อว่าปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยปุ๋ยที่ดีมีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์
คุณเลิกใช้เคมี เพราะคุณเชื่อในดิน
ใช้เคมีเนี่ยน้ำมันเขียวจริงๆ
แต่แล้ว คุณก็วอกแวก
ทำไรอ่ะ
คุณเริ่มสับสน หน้ามืดตามัว จะซื้อ แล้วคุณก็เป็นหนี้ คุณต้องเชื่อในดิน เชื่อในดิน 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 เชื่อในดินที่ดี ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนไชแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
สนับสนุนโดยทอชตราคบเพลิง เราเชื่อว่าปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยปุ๋ยที่ดีมีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์ ครูจำรัดนั้นพยายามค้นหาความสุขในชีวิตของตัวเอง หลังจากที่เขาใกล้ที่จะเกษียณอายุราชการครูเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ และสิ่งที่เขาเลือกชีวิตหลังเกษียณนั้นก็คือการเป็นชาวสวนยางพาราแห่งนี้ แม้ตัวเขาเองจะยังไม่รู้ชะตากรรมว่าชีวิตหลังจากที่เขาเกษียณแล้วจะประสบความสำเร็จกับการเป็นอาชีพเกษตรกรหรือไม่ เราไปติดตามชมกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้เขาจะดำเนินชีวิตอย่างไร และแนวทางเกษตรดินดีนั้นจะมาสร้างความสำเร็จให้กับเขาบนอาชีพชาวสวนได้หรือไม่ ไปติดตามกันต่อนะครับว่าแนวทางเกษตรดินดีนั้นจะมาสร้างความสำเร็จให้กับเขาได้หรือไม่ ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ ความฝันที่พ่ออยากเห็นจำรัดเป็นข้าราชการครูสมหวังตามความตั้งใจแล้วแต่สำหรับผู้เป็นลูกยังอยากเดินตามรอยวิถีของเกษตรกรของผู้เป็นพ่อไปพร้อมกับหน้าที่ของครูที่สอนนักเรียน กระทั่งจำรัดได้ตัดสินใจนำรูปแบบเกษตรดินดีมาใช้กับสวนยางพาราของตัวเองนานกว่า 3 ปีความหวังที่มีต่อการทำสวนยางพาราเริ่มฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเพราะดูเหมือนว่าดินค่อยๆปรับสภาพเป็นดินร่วนและอุ้มน้ำจนมีไส้เดือนชอนชัยในดินเป็นจำนวนมาก
ที่ทำให้ผลผลิตของเรามันดีขึ้นน่าจะ ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากทอส ส่วนวิธีการทำงานเขาทำงานยังไงเขา ไปเอาไส้เดือนมายังไงผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวแล้ว ขอให้ผมใช้แล้วผมมันมีผลประโยชน์ ผลผลิตมันดี มาตามที่ต้องการก็ โอเค ครับยังนะครับตอนยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมก็ยังไม่เชื่อว่าเขาน่าจะมีอะไรดีอย่างนี้ ปีต่อมาผม ไม่ใช้นะครับ ผมไปใช้อย่างอื่นแทน ก็เห็นความแตกต่างว่ามันไม่ใช่ ดินของเราก็เป็นแห้งๆไส้เดือนก็เหลือน้อยลง ผลผลิตก็เป็น ยังมันไม่น่า จะโอเคนะผลผลิตมันน่าจะปกติ ลักษณะของต้นยางนี่ถ้าอายุมันมากขึ้นผลผลิตมันน่าจะเพิ่มขึ้นแต่ปีนั้นมัน ช่วงนั้นมันไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยไปปลายปีก็เลยต้องเปลี่ยนต้องรีบไปเอาทอส มาใช้อีกครับโอ้วันนี้สุดยอดแล้วครับ พอใจในตัวเองเพราะว่า ชีวิต ของผมเป็นคน ลูกชาวไร่ชาวนา การ มีอยู่มีกินได้ไปวันๆได้ มีชีวิตที่ อยู่ได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ใบเขียวขจีของต้นยางพารากว่า 50 ไร่ คล้ายสัญญาณบอกให้จำรัดรู้ว่า เวลานี้ยางพาราของเขากำลังฟื้นตัว เพราะดินที่มีความอุดมสมบูรณ์จากรูปแบบเกษตรดินดี ซึ่งชี้วัดได้จากไส้เดือนเหล่านี้ รูปแบบเกษตรดินดีได้เปลี่ยนแปลงสภาพผืนดินของจำรัดจากหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะนอกจากจะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ตามความคาดหวังแล้ว ต้นทุนที่ใช้ทำสวนยางพารายังต่ำกว่าการใช้สารเคมีกว่าเท่าตัว เขาบอกกับเราอีกว่าเมื่อเข้าปีที่2จะเห็นชัดเจนเลยว่าผลผลิตน้ำยางมากขึ้นและต้นยางนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่ทรุดโทรมเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับสวนยางพาราในละแวกเดียวกัน
อยากจะฝาก พี่น้องที่ทำสวนยางนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ราคายางจะตกต่ำแต่ว่า เราก็คิดว่าเป็นการ ทำให้สิ่งแวดล้อมของโลกมันดีขึ้น นะครับอย่างน้อยเราปลูกยางก็มันก็ ร่มเย็น ความชื้นในโลกของเราก็จะสูงขึ้นนะครับ เราก็ อดทนนิดนึงเรื่องราคานะครับแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นอาชีพ ที่เราต้องทำ ยางสามารถช่วยชีวิตของพวกเราได้ นะครับเราก็ อยู่กับสวนยางให้ได้นะครับดูแลสวนยาง หาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับต้นยาง นะฮะแล้ว ถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็จะดูแลเราตอบ กลับคืน นะครับก็ ปรับสภาพสมดุลระหว่างชีวิตของคนกับชีวิตของต้นยางให้มันอยู่ด้วยกันได้นะครับก็ต้องอดทนนะครับ อาชีพทุกอาชีพมีความเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ชาวอาชีพสวนยางก็มีความเสี่ยงแต่ว่าในความเสี่ยงนั้นเราก็มีความสุขที่เราได้มาอยู่ใกล้กับต้นไม้อยู่ใกล้กับธรรมชาติ นะครับก็ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของชีวิตที่ควรจะภาคภูมิใจครับ
ปัจจุบันจำรัดยังคงทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือตามความฝันของพ่อ เวลาเดียวกันเขาก็สามารถเดินตามรอยวิถีชีวิตเกษตรกรตามครอบครัวได้อย่างมีความสุข เพราะนับวันเขาและครอบครัวจะมีฐานะที่ดีขึ้นจากผลผลิตของสวนยางพารา กระทั่งสามารถส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีได้อย่างสบาย พร้อมทั้งมีบ้านมีรถยนต์ที่มาจากน้ำยางพาราผืนนี้ จนเกิดเป็นความสุขของครูผู้พึ่งพาเกษตรดินดี ฐานัท มูลทองสงรายงาน
สำหรับ เพื่อนเพื่อนที่ รอการเกษียณ ชีวิตราชการอยู่นะครับ ถ้า คิดว่าตัวเองยังมีไฟอยู่ยังมีแรงอยู่ก็ น่าจะหากิจกรรมสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ตัวเอง ว่างเกินไปแล้วก็ มีเวลาแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีรายได้ เข้ามาอีกทางหนึ่งหลังจากที่เรา รายได้ของเรามันจะลดลง แต่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับเรื่องราคา คิดว่าเราจะได้ความสุขจากการที่เรามาทำกิจกรรม ทำการเกษตรอย่างนี้ครับเป็นความสุข ของชีวิตหลังเกษียณที่สำคัญก็ มันจะเป็นมรดกให้กับ ลูกหลานของเราได้ ใช้ชีวิตต่อไปด้วยความสุขอีกต่างหากครับ
ร่วมแชร์ประสบการณ์ผู้ที่ใช้แนวทางเกษตรดินดีได้ที่ 0896350608 หรือ Facebook Torch Group เรื่องใดได้รับคัดเลือกออกอากาศรับของที่ระลึกจากทางรายการ ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิตได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงทางททบ 5
พ่อแม่หนูก็มากมายหนี้สินภาวะดิน ทุกคืนตกกลางคืน ต้องออกไปกรีดยาง ท่านพร่ำสอนต้องเรียนสูงสูงมุ่งเอาใบปริญญา ไม่ต้องมา ลำบากเหมือนแม่พ่อ มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีแค่มีลวงตานำพาแต่ความยากจนจะไม่จน อีกต่อ
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช